น่ะเล่นงานอยู่อีซูซุอู่ทองค่ะ
อ๋อแล้วก็เลย
วันนั้นเล่นงานเสร็จแล้วก็เลยเป็นวันเกิดแดนเซอร์ก็เลยได้มา พาแดนเซอร์มาเลี้ยงที่นี่แต่ว่าไม่อยากเชื่อเลย
แหม
มากะว่ามากินแบบสงบสงบวันนั้นไม่สงบเลยแตกตื่นกันทั้งตลาดเลยนะแดนเซอร์เด้าหน้าเด้าหลังเด้าทุกโต๊ะเลย
เป็นยังไง แต่วันนี้แดนเซอร์ไม่มีคุณต้องจัดการเอาเองนะ
ไม่มีไม่มีอ่ะ
อ่ะขอโชว์ผลงานได้ไหม
ได้ค่ะก็เดี๋ยวยังฝากไม่จบเลยพี่โดน
อ่ะเชิญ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 
อ่ะ
แหมคุณใจร้ายเหลือเกิน
ก็ ตอนนี้เรไลอยู่สังกัดค่าย วีหกมิวสิค นะคะก็เป็นเด็กสุพรรณบุรีนะคะเรไลไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลา 4 ทุ่มทางแฟนเพจนะคะยังไงใครที่อยากจะเข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะก็เข้าไปกดได้ที่ Facebook เรไลไลฟ์สดหรือว่าเรไลแฟนเพจนะคะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วกันนะคะ
แต่จริงๆแล้วตอนที่ผมส่องดูทุกค่ำคืนคุณไม่แต่งตัวอย่างนี้นะ
อ่ะก็เนี่ยชีวิตจริงหนูเรียบร้อยไง
เหรอ
อ่ะ
บนเวทีเป็นไง
ฮะ
บนเวทีเป็นไง
คล้ายๆที่คนเมื่อกี้ตรงเนี้ยเมื่อกี้
น่ารักน่ารักอะเหรอ
อ่ะนั่นแหละประมาณนั้น
อ่ะ ติดต่อสอบถามก่อน
เดี๋ยวจัดเพลงนี้เป็นพิเศษให้กับ ด้านหน้า สักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ
ขอเสียงตบมือกับเลไลหน่อยจ้า
เปลี่ยนเป็นตังได้ไหมคะ
โอ้ เดี๋ยวรอสักครู่
ข้างหน้า หยอกหยอกหยอกอ่ะหนึ่งเพลงเป็นพิเศษให้ละกันวันนี้มาแบบสบายๆแล้วกันนะคะ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอก ได้บอก แม่แก้วบนบนและเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสะใภ้คือแม่งามแสนลาหน้าตาลูกครึ่งใจอเมริกาต้องบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงองค์ลงมงลงแล้วว่าเป็นนางสาวไทยถ้าได้แต่งงานคงอยากจะมีลูกชายคงหล่อเลยลายเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอกโอ้ละนอรู้บ่ลอแค่เป็นฟอดีบ่นอ no Baby I love you หัวใจไอมันเรียกร้อง ห้องดังๆข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงมันเต้นบ่ตรงลงเจอลงจงเป็นโดดีดงมาเห็นหน้ามนหาลังเจียก็งงเท่งโมเท่งงงเป็นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงเจอลงจงเป็นโดดีดงมาเห็นหน้ามนหาลังเจีย ก็มงเชงโมเชงมงรูปหล่ออย่างพี่ อันนี้ต้องแนมดังๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอ้ผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำมีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้าถ้าถือใจเอาอายยกให้ฟรีๆกระดาษตัวคือเอาไว้เสริมก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถือใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละโนรูปมันหล่อแค่เป็นบอดี้บ่ no no Baby I love you หัวใจไอมันเรียกร้อง ร้องได้ไหมคะห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ลงเจอลงทงเต้นโดดีดงมาเห็นหน้ามนต์หันละเจือกะมงเชงโมเชงมงเต้นโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงเจอลงทงเต้นโดดีดงมาเห็นหน้ามนต์หันละเจือกะมงเชงโมเชงมงเชงโมเชงมงมาเฮ้เฮ้เฮ้โอ้ขอบคุณนักดนตรีด้วยนะ ขอบคุณเงินรางวัล 1,000 บาทนะคะจากเฮียด้วยแล้วกันนะขอบคุณค่ะ หัวใจอายห้องดังว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมาเต้นบ่ตรง ลงโชลงชงเต้นโดดีดงมาเห็นหน้ามนต์หันลังเจือกะมงเชงโมเชงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมาเต้นบ่ตรง ลงโชลงชงเต้นโดดีดงมาเห็นหน้ามนต์หันลังเจือกะมงเชงโมเชงมงไปเต้นโดดีดงอารมณ์โชลงชงอารมณ์โชลงชงแล้วมาเห็นหน้ามนต์และเต้นโดดีดงเต้นโดดีดงอารมณ์โชลงชงอารมณ์โชลงชงแล้วมาเห็นหน้ามนต์และเต้นโดดีดง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ได้บ่น้อ
เมื่อกี้คุณเลไลครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แอบเห็นแฟนคลับเขาโยกโยกแล้วก็อาจจะมีรางวัลให้แต่เขาไม่กล้าเดินมาให้
ใครเหรอคะ
นั่นน่ะทางโน้นนู่นไง
ทางไหนอะอ๋อ
เดี๋ยวให้
แดงแดงเหลืองแดงเหลือง
แดงเหลือง
อ่ะ
เขาควักมือใหญ่เลย
<laughs> เขากวักมือพี่หรือกวักมือหนู
โอ้น่าจะควักมือพี่นะเดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวคุณเลไลจะ